นั่นแหละพับแล้วก็ม้วนม้วนประกบกันกำขึ้นมากำขึ้นมาแล้วก็นี่เอายางไปรัดไว้
นี่เหรอแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่กำอย่างนี้ม้วนกำกำเนี่ยลูกทำเป็นจุกจุกมันไง
แบบไหนอ่ะแบบนี้เหรอ
ทำตามอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเหรียญใส่
เอาเหรียญแต่
แล้วก็กำขึ้นมาอย่างนี้กำขึ้นมามันเป็นจุ้มจุ้มอย่างนี้ เป็นจุ้มจุ้มอย่างนี้ กำขึ้นมามันเป็นจุ้มจุ้มอย่างนี้เร็ว มานี่นี่มานี่แม่ จำให้หนูก็วางอย่างนี้ เดี๋ยวแม่จับให้แล้วก็จุ่มอย่างนี้ จับตัวแล้วก็จับไปกำไว้อย่างนี้แล้วก็เอายางมัด อันนี้เอายางมัดก่อนมานี่เอายางมัดก่อนสิ นั่นเหรียญหลุดเลย เนี่ยแม่บอกว่าทำอย่างนี้แล้วหนูก็จับนี่นี่เอายางมัดให้แล้ว นี่มัดมัดเออมัดมัดมัดเข้าไปอีกพอแล้วมัดแค่นี้พอแล้วก็ดึงออกดึงมันออกให้มันเป็นปุ่มปุ่มดึงมันออกให้เป็นปุ่มปุ่มพวงพวงสวยๆเออนั่นแหละดึงออกขี้ออกให้มันสวยๆ
เดี๋ยว
ทำให้ดึงออกให้มันสวยๆยัง
ตัวแล้ว
เออ ไหนได้เยอะยังไหนดูซิในถุงเอาไหนเด้ ไหนดิ ได้ละทำไปเรื่อยๆ